เก็บเอาเก็บเอาอึ่ง โอ้ กูได้หลายแล้ว มันเปิดเบิ่งแยง มันอึ่งโตเก่าเฮ็ดเลย
ออกได้
ออกได้
แต่ยังหัวเลยออกใส่แยงเนาะ
ใส่แยงมันดุด
ออกได้
คือได้หลาย
โอ้ เขาเก็บเอาเก็บเอาเนาะ ได้อึ่งหลาย มาแล้วมันอึ่งโตเก่า
สบายดีจ้ะพี่น้อง
แต่ยังหัว
ปรุงแล้ว ใส่แล้ว
ยัง ยัง
อยากหัวเฮาโลด
มื้อนี้มาซุมแซวกันพี่น้อง อยู่ทุ่งนาสาวจิ๋ว มื้อนี้ซุมแซวหยังบ่ พากันซุมแซวหยังบ่
แซว
ยังเงินบ่คือดินหลาย อิ้ว มื้อนี้มันวันเกิดอยากพี่น้อง
สิลงไฮ่ลงนาแล้วก็เลยซุมกัน
วันเกิดอยาก บ่เห็นกัน
ไผกล้ามันจับตะวัน
ฉลองพี่น้องเอ้ย
มันตัวใหญ่กว่าตะวันเลย
มีงานอีกแล้ว มีงานเกิดอยากกิน ขั่วแมงหยังก็
มา มา ขึ้นมา แมงจีหรีด
แมงจีหรีด
น้องไผ่กำลังขั่วแมงจีหรีด ทางนี้กำลังสิตำบักหุ่งพี่น้อง ซอยบักหุ่ง
จักมีหยังกินแน่นะพี่น้อง ไอ้บอยก็มาพี่น้องจ้ามื้อนี้
ดื้อเนาะ
เบิ่งหาแนวมาปรุงก่อนเด้อ
เครื่องปรุงนะ รสดอกรสดี น้ำตาล เกลือ มะเขือใส่ลงไป แป้งนัวใส่เยอะๆ จะได้นัว
มันจะนัวๆ เนาะ
พอนใส่ไว้ พอน พอน ไอ้กะ กี้เพิ่นยืนในนี่นั่น เพิ่นยังน้อยนะแม่นะ ตำโคกมีแต่พอนใส่
เออ เฮากับม่วนได้บ่ติ
แม่ตำยังได้มีแต่พอนใส่ ไปใส่ อยากไปใส่ พาน้องไป
โอมามิ ใส่ได้หลาย
ไปพาน้องไปหน่อยไหม มันไม่ พาน้องไปหน่อยไหม ทาน
คนเป็นคนฮึก ฮึก
พาน้องไป
ฮึกเน่น
แห้ง
มันฮึกเน่น มันก็นั่น มันบ่แม่นฮึกลม มันฮึกลมๆ นี่ก็ โอ้ย มันตะตอนนี้ อันนี้ฮึกมันบีบ มันปิ้นนะ มันนี่
อยู่อะ
อย่าเฮ็ดน้องนะ อย่าเฮ็ดน้อง
โน่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
มันอ้ายเฮ็ดบาดหนึ่งเพิ่นบัดง่ายแน่
เพิ่นว่าบ่หัน
แน่เขาสิไปปาเพิ่นเบิดเลยแน่
<laughs>
จ้า เห็นหมู่หลายแล้วแล่นนั่นเพิ่น
ไปลงไปตะวันก็ลงไปโลด
เห็นสวดอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่แม่ลูกอ่อนโพดโพ
ค่อยๆ ลงเด้อ คันลงก็ได้ บ่กล้าลง มันสั่น
เป็นตะม่วนแล้วเราจะทุ่งนะเราอะม่วนได้เด็กน้อยหลาย มีเมื่อล่ะ
เด้ เมื่อที่ยังจะมากินตำบักหุ่งหากินกัน
หลายหลาย
มันไปเอาเบียร์มาหยิบ เอาไปขึ้น
อันนี้มาหยินดีกว่า
อยากเบื่อฮอดเบียร์แล้วเฮาเดี๋ยวนี้ คิวแห้งเลย
มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ซุมแซวในเนื่องวันโอกาสที่
อากาศดีดีบ่
ถอนถั่วดินแล้ว แล้วก็ฝนตก ฝนตก
ฝนตกใหม่
อิ่มบ่ลูก อิ่มบ่
พอฝนตกใหม่แล้วก็ซุมแซวกันนะ
ได้ละพันคนติดตามนะบ่ ดีใจด้วย
2,000 คนติดตามนะคะ วันนี้นะ
ยังชั่วโมงบ่บัดนี้ ก็เลยฉลองพี่น้องจ้า ได้พันคนติดตาม
น้องดาวได้เงินเดือนจากยูทูบเดือนแรกนะ เราก็ฉลองร่วมกันในวันนี้เลย บ่เสียบันหน้าก็บันซาไม้ผัดเมื่อแล้ว เพิ่นค่าเวียกเนาะ
เมื่อไว
ค่าเวียกเพิ่นก็มาได้ซื้อเอาอึ่งนำสาวจิ๋ว แล้วก็มาซื้อหัวผักบั่วพอกเพิ่นน่ะ เห็นหัวผักบั่วใหญ่ก็เลยอยากได้ ก็เลยขายเพิ่นเท่าทุน
ย้ายไปเบิ่งเฮ้ย อยู่นอกนะเฮ้ย เขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน
ต้องไปถ่ายอยู่
ต้องไปถ่ายอยู่
บัดนี้อันใกล้สิลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาสามาคนให้ข่อย
หลังจากที่เฮาถอนถั่วดอกถั่วดินแล้วนะพี่น้อง
พากันเฮ็ดหยังวะอยู่ลุ่ม อยู่เทิงน่ะฮ้อนๆ
มันมีแต่ปลาค่อน้อยแล้วบ่ปาก
มี
คันบ่เมือแล้วอย่าหาย คันหาย
มีลูกชิ้น มีหยังแหน่
มีลูกส่งลูกชิ้นด้วย
ปิกนิกอยู่นะ มีหัวใจ มีเป็ด
ปีกเป็ด ปีกไก่
มาปีก โอ้ อยู่ลุ่มน่ะเย็นๆ อยู่เทิงน่ะฮ้อนก็ฮ้อน
ว่าจะเอาตัวมัน แต่วันนี้เป็นวันพระก็เลยกินตัวมันตายแล้ว
กินปีกมันก็พอแหละ กินหยังหลายแท้
เอ้ย ใช่
แล้วนอนอยู่ในเปล
อะไรมาน่ะแม่น่ะ
มาพี่ ปลาค่อใหญ่นะ มาพี่
มาพี่ มา มา มา
ปลาค่อใหญ่
เบิด
ใครรู้สึกว่าผู้ใดมีหำนะมาเด้อ
เออ
มีแต่ปลาค่อน้อยเสนอหน้าอยู่นี่นะ คันเฮาจับกล้องสิมาถ่ายยังได้นะ บัก
โอ้
ตะวันกับบักไทย แล้วก็ได้ไปถ่ายแล้วบาดนี้
เจ็บไทยเฮ้ย เออ บักตะวันเด้อ ดูกว่าหมู่
ไป
ยุ่มไม่คืออีแม่นี่
เนาะ
ไปย่าง ได้แม่เอานมให้ก่อน ไปย่างก่อน ย่างไปผูอีหลานนะ
ยังบ่ส
แม่ย่างลงนี่
สบายบ่ ไปได้ไหม ได้ไปเอาน้องนะไป
ไทยเอ้ย พาน้องไปดินนะลูกไว้
ไป ไป ย่างอีหลาย่างออกไป
แม่ครัวเขาอยาก พาเอาเบียร์ไปเสิร์ฟแน่ แม่ครัวเขาอยากกินเบียร์อยู่เทิงผู้
อยากมาบ่อนคนหลายนะเบียร์
อยากมาเล่นเนาะ นาเบียร์ โอ้ ตาย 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 ตาย
อืม
โอ้ย
บ่ได้มา
ซุมแซวจ้า มื้อนี้มีอากาศดี นี่
ผู้ชายอยากอืด
ไอ้บอยก็มาพี่น้อง แม่ซ้อนแล้วก็สาวเอื้อยพี่น้อง
ใช่ ก็จะอึดคือกันเท่านั้น ก็เท่านั้นเอื้อยกับแม่ได้มีผัวเดียวกัน
อืดแฮงปานนั้น
ผัวเดียวกันซะ ฮะ ผัวลูกผัวแม่ซะ
บ่ยากหา
เดี๋ยวมันอึดเนาะ
เอาออกตัวนี้
ใช่ เขาจะว่าเขาสิยากกันบ่
เออ <laughs> อึดแฮง
แม่แล้วน่าสักวัน
บรรยากาศ
มามันก็บ่หนีบ่
มาก็ดีเนาะ กินบ่ได้
บรรยากาศก็เป็นใจเป็นใจนะลม
กินอยู่
กินอยู่
ก็อีแม่ส้มมันนะ
คือไม่ใช่ในประตูเนี่ยเบียร์นะ เราบ่กินบ่
กินซัมเมอร์เหรอเฮ้ย กินน้ำแดงทีเดียว
ไอ้นางหาแนวมาใส่ทำแม่ลูกซีนลูกซาน
แหละเอาเราเอานั่งโอ้
เพิ่นนั่งห้องบ้า
คือมือนี่อันนี้แม่คือมือ ว่านนี่แห่งกระเงากว่า
แม่ พี่นา
ผ้าเอาอัน
ลงไปพี่ละเล็ก
เอาเสมอกับน้ำแข็งไปให้เจ้าจิ๋วเนี่ย
เดี๋ยวตัวเห็ดยังคือบ่ลงมาพี่เฮ้ย
แล้วผักหมักฮุง
เอามาพักอยู่ลุ่มพี่
กับขวดแมงไอ้ยังเกาะ
แมงจิงหรี
แมงจิ้งหรีด
เอาใบอันน่ะใส่อยู่บ่ใบขี้หูดนะบ่มีบ่
จ้า
เอาหัวสิไข่ใส่อยู่บ่แหละ
ใหม่มาเสิร์ชโมเมนต์บอ
อันซีดใหม่เลย
ผมหูเจือลงไป
นี่ตัวนั้น เออ มันเป็นนั่นน่ะ
แม่นหยัง
เองเอาไว้ในรถเองอยู่ผม
15แม่ท้องเยาวเซน
ฮะ บ่ได้มีปีง
แบตนะ15%แต่ว่าอันนี้ก็5%
ใช่
อิ๊วมันกับสิมากกับบ่มาเนาะ
บ่เซ็ตโหลด
เอาเข้ามาใน บ่สุกหรือเปล่า ผ่ามาพี่
พระมาเป็นตักหนัก
บ่งามบ่งาม
ถ้าอยากกินลูกซีน
มันหวานโพด
ลูกชิ้นมาปิ้ง
นั่งนั่งนั่ง พาลูกน้อยนั่งแน่
แดดเขาว่า
โอ้ยจะมาสับอันน้อย อาทิตย์นี้ก็ตารถอะนางอะนางโห
สุกแล้ว
ลุกแล้ว
เอากินเด้อ หิวข้าว
อีหยังก่อนเดี๋ยวนี้นะ นัดแขกแต่มือว่านี่ห้ากระชามห้าหมักนาว
บักนาวยังอยู่ต้นเนาะ
มันคือเผ็ด
เอามันไกลดิ
คือว่าบ่ได้มาว่ะ
ปิกนิกจ้าบรรยากาศโคตรดีพี่น้องลมพัดเย็น
อ๋อเฮ้ยพงกบ
ตกกระตุกหลับ น้ำมันกระบกไวๆเนาะมันบ่ได้พ้นบ่ได้ตก
มวยจะได้ผมบ่ได้อ่านไป
เอาฮอนดอกขึ้นดูจีเนาะ
อ่านไปมันคือลีน
จังสีสวยเอาฮอนดอกขึ้นมาดู
เฮ้ย
ค่ะกินเนี่ย
ด้านหน้าของว่าเฮา
อีกนะอันน้อย
สิบ่ขาดจังได้น้ำพ้นกระดอกกระเดีย
เป้งก็ไปพัน
แบ่งไปปิ้ง
รู้ขางเขาออกกันเลย
ฮะ แบ่งไปปิ้งเจอน้ำบ่ขัวแล้วแล้วอันนั้น
ๆยัง เราเยอะยังคนอยู่
ມັນຄືຂົມບໍ່?
ມັນຕົກແຮງ ບໍ່ລ້ຽວນ້ຳ.
ປົກກະຕິມັນບໍ່ຂົມ.
ແຕກມີແຕ່ໜ້າຍກໍດອກ.
ໂອ້ຍ ຫົວໃຈຈົນບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນໂຕ.
ພາກັນຢູ່ໃນຖຽງນີ້ນະ.
ເອົາຂີ່ລົດມາບັດ
ໃຜກໍຢູ່ໃນນີ້ເບິດ ເຕັມຢູ່ຖຽງນີ້.
ວ້າຍ ມັນລົງບາດນັ້ນນະ ຄິວ ຄິວ
ເດັກນອກເດັກນ້ອຍກໍເຕັມຢູ່ ຈົນບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ມັນສາດເຂົ້າເມື່ອວານນີ້.
ຕົວໃດສຸກລະໄຜ?
ມາບັດ
ຍັງຢູ່ນະ
ເຂົາໄປລີ້ຢູ່ໃນເຮືອນ.
ໄຜ ຕົວໃດສຸກມາດູ.
ມີ
ປີກເປັດ ປີກເປັດສຸກແລ້ວບໍ່?
ຍັງແດງຢູ່.
ກູໄດ້ຍິນອີແມ່ເວົ້າສົມຄວນ ກູຢາກຫົວ ກູຢາກຫົວໂລດ ວ່າສົມຄວນ ຄືວ່າຊິໃຫຍ່ກະດອກກະເດຍ.
ມາແລ້ວເດ້
ມາແລ້ວລະ ໂອ້ຍ ສ່ຳຮອດດອກມຶງຫັ້ນ.
ມັນຈະບໍ່ມີມຸມ ບໍ່ມີວັງ.
ຜູ້ຊາຍທີ່ນາງເວົ້າມາໃນນັ້ນ ສ່ຳຮອດດອກ
ປາມັນນ້ຳມັນຢູ່ກັນນີ້
ມັນວ່າສົມຄວນ
ໄດ້ ໄດ້
ถ่ายเลยค่ะ
ຂຶ້ນຫຼາຍບາດ.
เร็วๆ นะคะ ก่อนที่แบตฉันจะหมด
ມັນໜັກບໍ່ມີ ປີຊິມາ
ເຂົາເຈົ້າແປງໃນກະດອກກະເດຍ.
ໃຜມາໄວ້ຄືນກັບບໍ່ທັກ ຄັນເຮົາສາກເຮົາຍັງເບິດ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນເດ້.
ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນຄືກັນ.
ໂອ້ ຮະ
ມັນບໍ່ມີສັນຍານ ມັນຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້.
ຢາກກິນລູກຊີ້ນ ເອົາໃຫ້ລູກກິນແມ່ ເອົາຫຍັງຄືບໍ່ໃຫ້ກິນ?
ໄຂ່ມັນຢູ່
ມັນສົມມາກ
ເອົາຢາ
ນະ ອາດຈະປະສົມ.
ເອົາລູກຊີ້ນປານະໃຫ້ກິນ.
ລູກຊີ້ນປາກະສົມ
ຊອມ ຊອມມາ
ລູກຊີ້ນປາກະສົມຄືກັນ.
ສົມ ເບິ່ງກິນມາແລ້ວນີ້ ຫາກິນຕົວນີ້ລູກ
ສີເຫຼືອງ
ນ້ອຍນີ້
ກໍຄືຊື້ເອົາຊະ.
ເອົາ ຈັກແຫຼະວ່າມັນຊິບໍ່ເບິ່ງກໍຄືອັນນັ້ນຢູ່.
ເພາະວ່າລ້າງສຽບມັນກໍຢາກ
ມັນແຕ່ກົກມ່ວງ
ຈັກເອົາໃຫ້ລາວບໍ່ຈັກອັນມ່ວນຮ້ານສ້າງຮ້ານ
ຫາລູກບໍ່ດຽວນີ້ ສົ່ງໃຫ້ຜົວບໍ່? ລູກຊິຕາຂຽວມັນນີ້.
ປາກໍຈະນີ້ບໍ່?
ຖ້າຢາກໃຫ້ຜົວນ້ຳລາຍຍ່ອຍເນາະ.
ມັນມີ
ຕົ້ມໄວ້ບໍ່? ອຶ່ງນະ ໄປແລ້ວ.
ບໍ່ ບໍ່ມີນ້ຳຕົ້ມນ້ຳເຕັມຫຍັງເລີຍບໍ່?
ໄມ່ມີຄ່ະ.
ເຮີ້ຍ ແມ່ເກືອມັນຂາດ
ຂະໜາດໄປຫຼິ້ນນຳເຂົາຍັງມີ.
ຍ່າງ
ເຂົ້າມາລົດໃຫຍ່ແລ້ວຈະອອກໄປພຸ້ນແລ້ວກໍມາພີ້.
ຖ້າຢາກຕົ້ມກໍຕ້ອງໄດ້ໄປແໝງຂອງພະຍາທອນ.
ຂະໜາດລົງແມ່ນ້ຳຄອງກໍຍັງ
ອຸ້ຍ
ເฮ้ ໃຊ່ ມັນອອກ
ເອົາລວດສອດໄວ້ກໍບໍ່ຢູ່ເນາະ.